สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในเช้าวันนี้คุณหยกลีลดายังมาในบุคลิกของอาหมวยเหมือนเคยนะครับและก็สุภาพชายนะครับมาพบกับแฟนตลาดข่าวสุดสัปดาห์เหมือนเคยครับ
ต้องขอบคุณพี่แป๊ะที่ยังเรียกว่าอมวยอยู่นะคะ
อาหมวยฮะ
<laughs> อ่ะแล้ววันนี้ผู้บรรยายภาษามือของเราคุณดารินสารพัฒน์นะคะตีห้ากับอีกประมาณเกือบเกือบสองนาทีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าจอช่อง
ครับ
Workpoint หมายเลขยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ที่แพลตฟอร์มต่างๆ เราไลฟ์กันอยู่ด้วยนะคะ Facebook YouTube TikTok เข้าไปที่ข่าว Workpoint ยี่สิบสาม ค่ะ
ครับปีนี้ก็เป็นอาหมวยปีหน้าก็จะเป็นอาซิมนะฮะปีต่อไปก็จะเป็นอาม่า
ปีต่อไปก็เป็นอาม่าแล้วเหรอพี่แป๊ะ
<laughs> เป็นปีอาม่าต่อไป
โอ้โหเสียงสูงเลยหยก
<laughs> มันเป็นไปตามกาลและเวลา
โอ้ย เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเวลาเดินไปข้างหน้าเออมันอยู่ที่เราแหละค่ะเออ
อ่า ครับ เมื่อสักครู่ในเพลง เพลงตรุษจีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับคุณประภาสชนสลานนท์
ค่ะ
เป็นคนแต่ง
ค่ะ
นะครับคนที่ร้อง คุณอาร์มกรกัน
ใช่ค่ะ
บรรยากาศเนี่ยโอ้โหเนี่ยนะเมื่อสักครู่ฟังแล้วก็ตื่นเต้น
อืม
นะอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ฟังเพลงฟังรายการข่าวเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญ
ค่ะ
การเจริญรุดหน้าในธุรกิจต่างๆที่ว่านี้
ค่ะ
วันนี้เป็นวันเที่ยวใช่ไหมคุณหยก
ใช่ค่ะเมื่อวานเป็นวันไหว้นะ
ครับ ฮะคุณจะไปเที่ยวไหนวันนี้
จริงๆวันเที่ยวเนี่ยเขาก็ ตั้งใจจะให้ไปอย่างแรกก็ต้องไปไหว้เจ้าก่อน
เขาไหว้เมื่อวานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไหว้หมายถึงว่าไหว้เจ้าที่บ้านอะเมื่อวานแต่วันนี้ก็จะไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วก็ไปเที่ยวคือหลักใหญ่ใจความคือไม่ให้ทำงาน
อ๋อ สถานที่ต่างๆ เออ อืม
ไม่ต้องทำงานออกไปเที่ยว
อ่ะไปลุก
<laughs> ลุกเลยพี่
<laughs>
ทำก่อนของเรานี่ไม่เรียกว่าทำงานเราเรียกว่ามาทำสิ่งที่เรารักและเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเที่ยวต่อตอนสายๆ
เออ <laughs> ครับ อ่ะมาดูคนรวย
อืม
แล้วก็แจกคนจนหน่อย
พี่แป๊ะเหรอคะ
อ่าไม่ใช่ฮะเสี่ยโรงงานน้ำตาลอยู่ที่อุดรธานีเขาแจกมาทุกปีในช่วงเทศกาลตรุษจีน
อ๋อ ค่ะ
ปีนี้เนี่ยประธานโทษเถอะแจกเนี่ยสองล้านบาท
อืม
นี่เห็นไหม นี่นะครับเสี่ยที่ว่านี้ชื่อว่าเสี่ยปรีชาชัยรัตน์นะหรือเขาเรียกว่าเสี่ยปรีชาเมืองอุดรเนี่ยใครๆก็รู้ใครๆก็รู้จักนะเทศกาลตรุษจีนทุกปีก็จะมีบรรยากาศแบบนี้ทุกปีบรรยากาศที่ว่านี้คืออะไรก็มีชาวบ้านชาวช่องมารอฮะนี่มารอเลยมารอรับอั่งเปานี่นะฮะแล้วก็มารอรับเนี่ยเสื้อปีนี้เนี่ยพิเศษมากเลยเสี่ยปรีชานะฮะหรือนายปรีชาชัยรัตน์เนี่ยอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นเจ้าของโรงงานน้ำตาลเริ่มอุดมและอสังหาริมทรัพย์อยู่ในตัวของอุดรธานีประธานโทษเถอะในบ้านเนี่ยนะครับในบ้านคนรวยขนาดนี้นะครับไม่ต้องจินตนาการมากเออนี่รวย รวยแต่รวยเนี่ยไม่ใช่รวยคนเดียวถึงเทศกาลนี้แจก มีพี่ทหารก็ไปมีพี่ตำรวจก็ไปไปทำอะไรฮะไปอำนวยความสะดวกในการจัดระเบียบให้กับประชาชนไปรับแจก
ไปดูแลความเรียบร้อย ค่ะ
ซองสีแดงๆในซองอั่งเปานะฮะจำนวน หนึ่งหมื่น ซองฮะคุณหยก
ค่ะ
ในซองเนี่ยนะฮะสองร้อยบาทฮะ
รวมสองล้านบาท
รวมแล้วสองล้านบาทใช่แน่นอนเลยปีนี้พิเศษดูเสื้อดูเสื้อคนแจกใส่เสื้อแบบไหนคนรับแจกก็ใส่เสื้อแบบนั้น
ค่ะ อ๋อแจกเสื้อด้วย
แจกเสื้อด้วยแจกเสื้อก่อนแล้วก็เข้าคิวเข้าแถวมารอรับอั่งเปา
อื ม
นี่นะฮะคือตอนแจกเนี่ยนะฮะเห็นไหมเสี่ยปรีชานั่งอยู่ฝั่งอันนี้และก็มีภรรยานั่งอยู่ตรงข้างๆเนี่ยนะแจกเลยนะฮะลูกเล็กเด็กแดงมาอ้าวใครอยากได้เนี่ยมา แต่ประธานโทษนะ อย่ามารับสองเที่ยวนะ <laughs> รับ
<chuckles> เราจะดูยังไงว่าเขาไม่ได้มาวนมาสองเที่ยว
เขาจัดเขาจัดคือเขาปฏิบัติตามถูกต้องเลยชาวอุดรที่ไปรับแจกเนี่ยเขารู้กัน
อืม
นะครับไม่มีใครเวียนมันมีไม่มีใครเวียนเทียนไม่มีนี่แบบนี้คือใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อนเขาแจกเสื้อแล้วก็มารับเงินเสี่ยปรีชานี่บอกว่าผมเนี่ยทำแบบนี้มาทุกปี
อืม
แจกทุกปีผมนี่มีสตังค์นะผมรวยเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
ค่ะ <chuckles>
ผมตายไปเนี่ยเอาอะไรไปไม่ได้หรอก แม้จะรวยล้นฟ้าล้นแผ่นดินก็ตามเอาอะไรไปไม่ได้รวยแล้วต้องเผื่อแผ่
อืม
รวยแล้วเนี่ยต้องมีมิตรไมตรีกับคนยากจน
อืม
นี่เห็นไหมนี่พิการก็ใช้ไม้เนี่ยอ่าเรียกอะไรไม้ไม้อะไรนั่นเลยไหม
ค้ำไม้เท้าเหรอคะ
ไม้เท้าเออกระแทกกระแทกมาเนี่ยนะครับเห็นไหมรับไปรับไปสองร้อยบาทก็ประทังชีวิตได้นะสำหรับคนที่ไม่มีเออนี่ใช่ไหมแจกเสื้อมังกรทองหนึ่งหมื่นตัวเออนี่อ่ะ
อืม
ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเนี่ยอุ้มมาก็แจกกันไปนี่อุดรธานีนะ
ค่ะ
ไปที่จังหวัดตราดนี่ก็แจกเหมือนกัน นะฮะว่าที่ร้อยตรีกรกฎโอภาสเนี่ยผอทททจังหวัดตราดพร้อมกับทีมงานศาลเจ้าแม่กวนอิมเมืองตราดเนี่ยนะครับร่วมกันจัดกิจกรรมสักการะเจ้าแม่กวนอิมนะฮะในเทศกาลตรุษจีนปีนี้อันนี้ก็แจกเหมือนกันนางซิวเองฤชาคณิตนี่อาม่าอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนี่นะครับผู้ที่ไปร่วมกิจกรรมครั้งนี้ก็ได้เตรียมอั่งเปาฮะนี่เอานะอั่งเปาไปแจกให้กับประชาชนใครก็ได้ที่เดินทางไปไหว้สักการะศาลเจ้าแม่กวนอิมเมืองตราดเนี่ยอาม่าก็แจกฮะอาม่าบอกมีเออเหมือนกันเลยเมื่อมีมากก็ต้องแจกคนมีน้อยนี่นะครับนี่แจกตายไปก็เอาไปไม่ได้รวยๆเนี่ยอ่ะเพราะนั้นเนี่ยก็ทำบุญทำทานดีกว่าเอาแจกไปนะแจกซองไปนะครับประชาชนก็ดีใจอ่าสวัสดีครับขอบคุณครับอาม่านี่อาม่าอ่าอาม่าซิวเอง นี่นะ
ค่ะ
แม่นะคนแจกเนี่ยนะคนแจกเนี่ยหน้าตาเนี่ยสดชื่นนะหน้าตานี่ดีดีมีความสุขนะ
คือ การให้เนี่ยจะทำให้เราก็จะได้รอยยิ้มกลับคืนมาเนี่ยแต่ละคนเขาก็จะอวยพรกลับส่งยิ้มกลับมันจะได้สารความสุขบางตัวนะคะสำหรับคนให้อะนะ
อ่า เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานว่าจะลาไปที่อุดรลาไม่ทัน
จะไปเอาซองเหรอคะพี่ <chuckles> โถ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 
ถูกต้องฮะเอ อ ลาไม่ทัน
เอาปีหน้าแล้วกันตรุษจีนปีหน้าแล้วถ้าอย่างนั้นเอาไปที่ชลบุรีกันต่อนะคะไปตรงถนนลงหาดบางแสนที่ชลบุรีนะคะคุณภาสกรหอมหวนหรือสอทอเหี่ยวนะคะพร้อมกับครอบครัวก็มาแจกเหมือนกันค่ะที่บ้านเลขที่ สี่ศูนย์หกทับสองห้า คนก็แน่นเหมือนกันพี่แป๊ะเต็มซอยเลยค่ะ
อือหื
โอ้โหนี่แจกใส่ซองแตะเอียสีแดงนะคะใส่เงินลงไปในนั้นอ่าแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยเขามายืนรอรับกันนะคะเขาก็มารอรับกัน
อ
คุณภาสกรเนี่ยคนใส่เสื้อสีขาวคนนั้นนี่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 นะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะในซองเนี่ยจะมีเงินใส่ทุกซองนะแต่ว่าไม่เท่ากันนะคะพี่แป๊ะ
ครับ
ข้างในมีหนึ่งร้อยมั่งสองร้อยมั่งห้าร้อยมั่งมี หนึ่งพัน ก็มีนะ
อ๋อหนึ่งพันก็มีเหรอฮะ
รวมๆแล้วก็หลายแสนบาทนะแล้วก็ไม่ได้ทำปีแรกด้วยก็ทำมาหลาย
แล้วแล้วแต่ดวงใช่ว่าใครจะได้ซองไหนใช่ไหม
ใช่ คือไม่ไม่ได้แบบเลือกว่าใครจะต้องได้เท่าไหร่แต่ว่าใส่เป็นกิมมิกอะน่าจะเป็นกิมมิกแหละร้อยสองร้อยห้าร้อยหนึ่งพันแล้วแต่จะได้ลุ้นๆกันไปด้วยนะคะจะได้ลุ้นๆกันไปด้วยทำมาหลายสิบปีแล้วคนมารับก็เนี่ยอวยพรตรุษจีนให้กับคุณภาสกรนะคะหรือที่อ่างทองไปที่วัดสนามชัยตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองกันต่อนะคะตรงวิหารแก้วหลวงพ่อเปี่ยม
อ่า
ก็จัดเชิดมังกรเชิดสิงโตนะคะจากคณะศาลเจ้าอ่างทองมีชาวบ้านมาร่วมงานมาร่วมชมการแสดงกันคึกคักที่นี่ไม่มีแจกนะคะแต่ว่ามีโชว์มีเด็กหญิงวัยหกขวบชื่อน้องแตงกวาค่ะเป็นเด็กในคณะก็ได้ร่วมกับพี่น้องคณะโชว์แสดงความสามารถต่อตัวสูงถึงหกคน เรียกเสียงปรบมือเรียกความสนุกสนานในช่วงตรุษจีนได้เป็นอย่างดีอ่าอ่าล็อกดีๆนะคะล็อกดีๆนะอ่าโชว์ต่อตัวตั้งแต่เล็กเลยค่ะ
อ่า ครับ
พิษณุโลกต่อเลยศาลเจ้าปุ้นเถากงมาบนถนนสุรศรีตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะเขาก็ใส่ชุดสีแดงกันออกมาร่วมพิธีไหว้รับเทพเจ้าแห่งโชคลาภองค์ไฉสิงเอี๊ยะปีมังกรเพิ่มความเป็นสิริมงคลนะคะแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งตามความเชื่อเลยจัดเครื่องเส้นไหว้พร้อมกล่าวขอพรให้ปีใหม่ปีนี้ประสบความสำเร็จอ่ะก็ว่ากันไปใครอยากได้อะไรก็ขอพรองค์ไฉสิงเอี๊ยะนะคะมีกลุ่มวัยรุ่นคนรุ่นใหม่มาด้วยนะ
ครับ อืม
เขาก็ชื่นชอบบรรยากาศเทศกาลตรุษจีนนะใส่ชุดกี่เพ้ากันใส่เสื้อผ้าสไตล์จีนใส่ชุดสีแดงกันออกมาถ่ายรูปกันตรงศาลเจ้าปุ้นเถากงมารวมถึงชุมชนตลาดใต้กันคึกคักน่าดูเลยเมื่อวานนี้ค่ะ
ครับจากพิษณุโลกเนี่ยกลับมาที่ภาคกลางนะฮะที่จังหวัดราชบุรีหน่อยเขาก็จัดยิ่งใหญ่เหมือนกันในเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะครับบริเวณเขื่อนรัฐประชาพัฒนาริมแม่น้ำแม่กลองเนี่ยมีการจัดงานเทศกาลตรุษจีนราชบุรีเขาก็บอกว่าบ้านเขาเมืองเขาเนี่ยเป็นดินแดนแห่งมังกรเหมือนกันนะขอให้ทุกคนเนี่ยร่ำรวยนะฮะเป็นการเสริมบารมีมีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวงานเป็นจำนวนมากในงานเนี่ยเขาบอกว่ามีขบวนแห่ราชบุรีชัยนาทาวน์เออมีการจัดจัดแสดงชุดเองกอขบวนแห่เจ้าพ่อกวนอูลุยซึ่งก็มีประทัดกว่าหนึ่งแสนนัดในจุดนี้ เขาเรียกว่ากระหึ่มเมืองกระหึ่มเมืองเลยนี่งิ้วอ่านี่ขบวนมังกรสิงโตนี่ก็มีที่บริเวณหน้าเอ่อเขาเรียกว่าตำรวจอ่าเขาเรียกว่า อะไรโรงพักหน้าโรงพักไม่มีการจับนะเมื่อวานเนี่ยมีแต่การแสดงมีการจัดการประกวดหมวยน้อยชัยนาทาวน์ <laughs> นี่มีคุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกหลานเนี่ยส่งประกวดเนี่ยโอ้โหนี่มากกว่าสามสิบคนนะ มีหนูน้อยวัยสี่ขวบที่ชื่อว่าน้องนิชา ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบเอ็ด
นี่ค่ะ
นี่โอ้ยนี่นะเป็นผู้ประกวดที่อายุน้อยที่สุดร้องไห้ขณะที่ยืนโชว์ตัวบนเวที
อืม <laughs> เอ่อ คนเยอะ
<laughs> นี่นี่ครับร้องไห้เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นี่นะฮะพ่อแม่นะฮะพี่ๆก็ไปปลอบฮะนี่เอาขนมเนี่ยมาให้น้องกินนะฮะทีนี้น้องได้กินขนมปั๊บเนี่ยเออก็หยุดร้องไห้เดินประกวดจนเสร็จงานเออนี่นะฮะสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็ประทับใจอุ้ยเมื่อสักครู่ยังหัวยังร้องไห้อยู่เลย แหมหิวหรือเปล่าไม่รู้เออนี่นี่อ้าวก็บรรยากาศก็น่ารักน่าชังทีเดียวเชียว
เออดึกแล้วเออค่ะ สีสัน สนุกสนานสนุกสนานนะคะส่วนที่ห้วยยอดจังหวัดตรังพาพี่แป๊ะคุณผู้ชมไปกินหมูย่างเมืองตรังไม่ต้องพูดอะไรเยอะของเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ครับ ใช่อ่ะจบข่าวเลยทั้งนั้น
<laughs> ไม่ใช่แต่อยากให้ดูภาพนะอยากให้ดูภาพ
เออ
คือคนจีนนะพี่แป๊ะเวลาไหว้นะโง่แซซาแซเนี่ยนะมันต้องมีหมูอยู่ในนั้นใช่ไหม
ครับ อืม ใช่ใช่ครับ
คือหมูก็เหมือนเป็นอาหารแบบในการไหว้อยู่ตลอดทุกเทศกาลนะคะไปดูหมูย่างเมืองตรังเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเขาบอกแม้ว่าวัตถุดิบอะไรต่างๆราคาข้าวขอ้งมันจะแพงขึ้นทำให้สินค้ามันแพงขึ้นแต่ยอดออเดอร์ก็ยังทะลักทลายเหมือนเดิมแล้วหมูย่างเมืองตรังเห็นไหมคะ
โอ ยนะ นี่หลังบ้านเขา
เขาต้องทำทั้งตัวใช่ไหมพี่แป๊ะ
ก่อนที่จะเข้าปากเราเนี่ย
ค่ะ
มันต้องผ่านขั้นตอนแบบนี้มาก่อน
เขาจะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขาอ่า
ทุบทุบให้นิ่ม
ค่ะ
ทุบให้นิ่มก่อนนะผมผมเดาเอานะว่าเป็นเพราะอะไรไม่รู้แต่เขามีวิธีการเขาอะ
นวดก่อนนวด นวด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 อ่าประมาณนวดโอ้แต่นวดด้วยท่อนเหล็กตุบๆพี่พี่แป๊ะอยากนวดบ้างไหม
นวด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  นี่ เอ
นวดด้ว่ยท่อนเหล็ก
อ เอ่อปกติคือนวดด้วยเท้าเป็นประจำอยู่ที่บ้านฮะ
อ่าแล้วนี่ค่ะเขาก็จะมีเตาเผาขนาดใหญ่นะเตาย่างอ่ะเออ
นี่นี่นี่มาเหลืองแล้วโอ้โหนี่นี่
เอาหย่อนลงไปแหละแล้วข้างในมีความร้อนนะหนังก็จะกรอบสุกทั่วทั้งตัว
โอ้โห โอ้โหนี่
เป็นยังไงคะ
กลืนน้ำลายไปหลายเอือกกัน
นี่ เออ นี่คือร้านหมูหัน
เออ
เตาหมูย่างแม่ยิ้นลำพูราตำบลลำพูรา
นี่นี่นี่แพ็คแล้วแพ็คแล้วแพ็คแล้ว
ขายกันทั้งตัวแบบนี้เลย
อ่าแพ็ค
เพราะว่าเอาเอาจริงๆนะพี่แป๊ะไอ้ที่หยกบอกอะเครื่องไหว้อะซาแซโง่แซอะ
ฮะ
เวลาไหว้ใช่ป่ะเขาก็จะมีสัตว์ห้าอย่างสิบอย่างมีไก่เป็ด
ครับนี่แพ็คแล้วคุณหยก
มีไก่เป็ดหมูปลาอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างต้องใช้เป็นตัวหมดเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหมูเราก็จะเห็นแค่แบบเขาเป็นชั้นเป็นชิ้นสามชั้นใช่ป่ะเพราะหมูมันตัวใหญ่แต่ถ้าเอาหมูย่างเมืองตรังนี่ได้ตามสูตรเลยนะ
ครับ เหรอ
ไหว้ทั้งตัว คือแบบใช้ทั้งตัว
อันนี้เขาส่งมาเนี่ยส่งส่งใช่ไหม
ทรงนี่กอง
แต่ส่งส่งในเมืองตรังเปล่าส่งมาจากต่างจังหวัดเปล่า
คือถ้าจะไปต่างจังหวัดเนี่ยพี่แป๊ะด้วยความเป็นอาหารของสดอะเนาะ
ใช่
เออมันก็อาจจะต้องลำบากนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
อาจจะต้องขนห้องเย็น
อันนี้ส่งก็พื้นที่ก็ไม่ไกลมาก
แต่ถ้าส่งห้องเย็นมาให้พี่แป๊ะทั้งตัวแบบนี้พี่แป๊ะจะกินไงต่อ
มันก็ต้องมาเข้าสู่กระบวนการอบ
<laughs> พี่แป๊ะจะมีเตาอุ่นสำหรับทั้งตัวอย่างนี้เหรอ
กระบวนการ ใช่ไม่ต้องมีเตาอุ่นต้องมีมีดต้องมีอะไรอีก
ค่ะ
มาเป็นชิ้นๆไม่ได้เหรอ
คือเขามีลูกค้าสั่งจากต่างจังหวัดก็มีพี่แป๊ะแล้วเขาจะมารับเอง
อ่า อ๋อมารับเอง
มารับเองไปเองอาจจะเอาไปหั่นขายต่อหรืออาจจะเออยังไงก็แล้วแต่นะคะ
ตัวเท่าไหร่อะพี่หยก
ตัวหนึ่งก็มีหลายไซส์นะคะหลายไซส์ก็จะเรียกว่า
อ๋อ
คือวัตถุดิบอะมันแพงนะพี่แป๊ะเขาเลยขายเป็นกิโลนะ
อ๋ออ๋อเป็นกิโลอ๋อ
ก็ชั่งเอาไปแต่ละตัวเนี่ยเป็นกิโลไม่เท่ากันตัวนี้อาจจะสามโลตัวนั้นสามโลสองขีดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าเป็นกิโลกิโลไป
กิโลละสี่ร้อยแปดสิบ
อืมบางทีก็
ทั้งตัวเนี่ยกิโลละสี่ร้อยแปดสิบอย่างตัวอย่างเงี้ยกี่กิโลอะพี่แป๊ะ
ก็ประมาณสักสิบโล
ก็โอ้
อ่ะอ่ะก็ใช่สิคุณหลก
จริงอะ
อ่ะจริง
ตัวละสี่ห้าพันแล้วอะ
ก็ใช่สิ
นั่นแหละค่ะแต่ถ้าขายเป็นชิ้นก็มีนะหั่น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 ชิ้นหนึ่งอะถ้าขายเป็นกิโลก็กิโลละห้าร้อยหกสิบบาทนะคะนี่ระดมคนงานทำกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะคนงานมีอยู่ยี่สิบกว่าคนสำหรับร้านนี้นะคะเพราะว่าปีนี้ออเดอร์เข้ามา
อ่า อืม
แปดสิบตัว
โอ้โห
เตาอ่ะทำได้หกสิบตัวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นต้องรีบย่าง
เออ
ต้องรีบย่างย่าง
มันต้องกินแบบอุ่นๆนะหยกนะ
ค่ะไม่งั้นหนังมันไม่กรอบ
ใช่ใช่ต้องอุ่นๆคือออกจากเตามาก็ใส่เลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
นี่เขาก็สั่งกันช่วงตรุษจีนเขาจะสั่งกันก่อนวันที่แปดวันที่เก้าแล้ววันที่เก้าเนี่ยเขาก็จะเอ่อกลางดึกวันที่
อ๋อ ส่ง
กลางดึกวันที่เท่าไหร่ กลางดึกวันที่เก้าเขาก็จะเดินทางมารับกันแล้วมาตอนเช้าก็เอาไปเลย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวมีเบอร์เดี๋ยวจะลองโทรไปหน่อยนะโทรไปว่าเออถ้ามาที่ Workpoint เนี่ย นะ Workpoint เนี่ยสักชิ้นหนึ่งนะ ชิ้นสัก
ชิ้น
สี่ห้าโลอะไรเงี้ย
ชิ้นหรือตัว
โอ้ตัวมันใหญ่เกินไป ตัวใหญ่ตัวใหญ่เกินไปเอาสักชิ้นชิ้นชิ้น
<laughs> เป็นชิ้นเนาะ อ๋อเป็นชิ้นเป็นชิ้น
อ่าสักสี่ห้าโลเนี่ย
ก็ประมาณนี้เนาะ
จะส่งได้ไหม
ได้นี่ไงชิ้นละสี่ห้าโล
แล้ว ใช่ใช่แต่มันไกลไง
จะขายเป็นกิโลละห้าร้อยหกสิบ
ระบบโลจิสติกเขาเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม
นะห้องเย็นหรือไม่
อืม
หรือว่าห้องร้อน
อืม
อะไรยังไง <laughs> เดี๋ยวจะถามบอกว่ามีเบอร์อยู่เนี่ย
<laughs> ห้องร้อนจะเหลืออะไรพี่ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจบข่าวก่อนจะโทรถามนะอยากกินเหมือนกัน น้ำจิ้มนะแซ่บๆนะ
อือหือบิวแต่เช้าอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่